เฮ้ยมานี่เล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 ยมานี่มานี่ไปทำอย่างนั้นได้ยังไง
อะไร โอ๊ยนี่เจ็บ
ฮะ เจ้าฟ้าทำงานไม่ได้
ก็เห็นเจ้าแล้วก็ขอเป็นเมียเลยไง้
โอ ยเป็นผู้หญิงน่าจะไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงไปเอาคำว่าเมียคืนเดี๋ยวนี้
นะ
ไปเอาคำว่าเมียคืนเดี๋ยวนี้ยังยังจะตีเลย
ไม่เอา
แล้วเป็นผู้หญิงนี่เลยแล้วพูดอย่างนั้นไม่ได้ไปเอาคำไป
คือ
ไปเอาคืน เดี๋ยวตีนะเดี๋ยวตีเดี๋ยวฟ้องพ่อเดี๋ยวฟ้องพ่อออกมาต้องบ้านเดี๋ยวฟ้องพ่อ
เอาแล้ว
ไปเอาคำว่าคืนเดี๋ยวนี้ไปไปไปเอาคืนมา ไปขอคืนมาให้ได้คำว่าเมียเนี่ยไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงตายแล้ว
ทำไมไม่ปรึกษาเลยเนี่ย
เจ้าจ้า
จ้า
ขอถอนคำว่าเมียคืนจ้ะ
ไม่ได้แล้วจ้ะฝากธนาคารไปแล้วอยากได้คืนไหมล่ะ
ทำไม
ถ้าอยากได้คืนเนี่ยต้องเอาบัตรมารูดที่ที่ตู้นี่เดี๋ยวจะคืนให้
คืนได้ไหม
คืนได้สิต้องมีบัตร
ต้องมีบัตร <laughs> คนอย่างจิ๋ม มีทุกอย่างรอแป๊บ
ล้วงอะไรวะ
แป๊บสิแป๊บสิ เป็นอะไร คว้าโดนหัวนมตัวเอง อุ้ยตกใจคุณนึกว่าตัวอะไรอยู่ในเสื้อ
แม่งร้องซะ
มาแล้วนี่ใครว่ากูไม่ เหงื่อเหงื่อไหนตู้ไหนตู้
นี่ตู้
นี่ตู้แหมเป้านี่เย็บถี่แล้วกันนะมึงเนี่ย ตู้หารูก่อน แหมไม่ค่อยจะกลืนบัตรเลยตู้อะไร รหัสรหัสรหัสเลยนะ อ๋อนึกออกแล้วหนึ่งสองสามตุ๊ด ไม่ออกไม่ออก อ๋อนึกออกแล้ว
ขอบพระคุณ
สามสี่ห้าตุ๊ด
น้องเต๋า จากวัดหงส์บางระหันนะครับ
ไม่ออกใช่ไหมมึง
โอ้ย กูไม่ใช่ตู้ เค เอฟ ซี แล้วเนี่ยมึงมากดอะไร
ตู้อะไรตู้กูไม่ใช่ตู้ เอ ที เอ็ม
เขาเรียกอะไร
มึงต้องบอกว่ากูไม่ใช่ตู้